ทักษะพื้นฐานการคิดคำนวณ ที่จำเป็นในการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เรื่อง การหารทศนิยมด้วยทศนิยม
สวัสดีครับเด็กๆ การหารทศนิยมด้วยทศนิยม จะมีหลักการหารยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ หลักการหารทศนิยมด้วยทศนิยมก็คือว่าเราต้องทำตัวหารให้เป็นจำนวนนับครับ แล้วเราจะทำกันยังไงครับทำตัวหารให้เป็นจำนวนนับ เรามาดูกันเลยนะครับ ถ้าตัวหารเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ให้คูณด้วยสิบครับ คูณทั้งตัวตั้งและตัวหารคูณเฉพาะตัวหารอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องคูณทั้งตัวตั้งและตัวหาร เมื่อคูณด้วยสิบ ทศนิยมก็จะเลื่อนไปทางขวานะครับหนึ่งตำแหน่ง แล้วถ้าเป็นทศนิยมสองตำแหน่งแล้วครับ ตัวหารเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ให้คูณด้วยหนึ่งร้อยครับ แล้วก็คูณทั้งตัวตั้งแล้วก็ตัวหารเหมือนกัน ทศนิยมก็จะเลื่อนไปทางขวาสองตำแหน่งครับ แล้วถ้าตัวหารเป็นทศนิยมสามตำแหน่งแล้วครับ เราก็ต้องคูณด้วย หนึ่งพัน ทั้งตัวตั้งและตัวหาร ทศนิยมก็จะเลื่อนไปทางขวาสามตำแหน่ง เรามาดูการเลื่อนทศนิยมเลยนะครับ ดูที่โจทย์ข้อแรกครับ สามจุดเจ็ดห้า หารด้วย ศูนย์จุดห้า ตัวหารคือ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับ ศูนย์จุดห้า เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เพราะนั้นเมื่อเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเราคูณด้วยอะไรครับ คูณด้วยสิบ ทศนิยมก็จะเลื่อนไปทางขวาหนึ่งตำแหน่งนะครับ ก็จะเป็นห้า ต่อไปตัวตั้งเมื่อตัวหารคูณด้วยสิบ ตัวตั้งต้องคูณด้วยสิบเหมือนกัน ทศนิยมก็จะเลื่อนไปทางขวาหนึ่งตำแหน่ง เราก็จะได้เป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า จากนั้นเราจึงนำ สามสิบเจ็ดจุดห้า ไปหารด้วยห้าครับ ต่อไปตัวหารเป็นทศนิยมสองตำแหน่งจะทำยังไง จำหลักการได้ไหมครับ คูณด้วยอะไรครับ ตัวหารเป็นทศนิยมสองตำแหน่งต้องคูณด้วย หนึ่งร้อยนะครับ เมื่อคูณได้หนึ่งร้อยทศนิยมจะเลื่อนทางขวากี่ตำแหน่งครับ สองตำแหน่งใช่ไหมครับ ก็จะเป็นห้า และตัวตั้งก็ต้องคูณด้วยหนึ่งร้อยเช่นเดียวกัน เมื่อคูณด้วยหนึ่งร้อยทศนิยมก็จะเลื่อนทางขวาสองตำแหน่งนะครับ ก็จะเป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วเราก็นำ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ไปตั้งหารแบบนี้นะครับ โจทย์ข้อต่อไปครับ ตัวหารเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง เด็กๆจะทำยังไงครับ คูณด้วย หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ เพราะนั้นตัวหารเราคูณด้วย หนึ่งพัน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า คูณด้วย หนึ่งพัน ทศนิยมก็จะเลื่อนไปทางขวา สาม ตำแหน่งนะครับ ก็จะเป็น ห้า ตัวตั้งละครับ ต้องเลื่อน สาม ตำแหน่งเหมือนกัน เพราะเราก็จะคูณด้วย หนึ่งพัน เหมือนกัน ใช่ไหมครับ เราคูณตัวหารด้วย หนึ่งพัน ตัวตั้งก็ต้องคูณด้วย หนึ่งพัน ทศนิยมเลื่อนทางขวา สาม ตำแหน่งก็จะเป็น สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เราก็ไปตั้งหารนะครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หารด้วย ห้า ก็ตั้งหารแบบนี้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหารกันเลยนะครับ สามจุดเจ็ดสอง หารด้วย ศูนย์จุดสี่ ตัวหารเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งใช่ไหมครับ เราคูณด้วย สิบ ทศนิยมจะเลื่อนทางขวา หนึ่ง ตำแหน่งก็จะเป็น สี่ และตัวตั้งก็ต้องคูณด้วย สิบ เหมือนกัน ลองทายสิครับ พอคูณด้วย สิบ แล้ว จะเป็นอะไรครับ สามสิบเจ็ดจุดสอง แล้วนำมาตั้งหารครับ แล้วเราก็หารเหมือน การหารทศนิยมด้วยจำนวนนับที่เราเคยเรียนมาแล้วนั่นแหละครับ สี่ ไปหาร สาม ในหลัก สิบ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ ศูนย์ เราก็ใส่ ศูนย์ ในหลัก สิบ ต่อไป สาม เราหารได้ ศูนย์ใช่ไหมก็คือเหลือเศษอยู่ สาม เราก็ต้องกระจาย สาม ในหลัก สิบ เนี่ย ไปรวมกับ เจ็ด ในหลักหน่วยก็จะเป็น สามสิบเจ็ด เราก็นำ สี่ ไปหาร สามสิบเจ็ด ได้เท่าไหร่ครับ เด็กๆลองคิดสิครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ เก้า ใช่ไหมครับ เอา เก้า ไปใส่ เก้า ในหลักหน่วย แล้ว สี่ คูณ เก้า ได้เท่าไหร่ครับ สามสิบหก ใช่ไหมครับ เราก็เอา สามสิบหก ไปลบออกจาก สามสิบเจ็ด ครับ สามสิบเจ็ด ลบด้วย สามสิบหก ได้ผลลบเป็นอะไรครับ หนึ่ง ใช่ไหมครับ เราจะหารต่อไป เห็นจุดที่ตัวตั้งหรือยังครับ เราต้องใส่จุดก่อนที่ผลหารเห็นไหมครับ แล้วเราจึงกระจาย หนึ่ง ในหลักหน่วยไปรวมกับ สอง ในหลักส่วน สิบ ก็จะเป็น สิบสอง ส่วน สิบ จากนั้นเราจึงนำ สี่ ไปหาร สิบสอง ในหลักส่วน สิบ หารได้เท่าไหร่ครับ ได้ สาม ใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ สาม ในหลักส่วน สิบ ที่ผลหารนะครับ และ สี่ คูณ สาม ได้ สิบสอง ใช่ไหมครับ เอาไปลบออกจาก สิบสอง ได้เท่าไหร่ครับ สิบสอง ลบด้วย สิบสอง ได้ ศูนย์ นะครับ ก็สิ้นสุดการหารแล้วครับ ดังนั้น สามจุดเจ็ดสอง หารด้วย ศูนย์จุดสี่ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ เก้าจุดสาม ครับ เด็กๆครับ เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปนะครับ โจทย์ข้อนี้คือ เก้าจุดเจ็ด หารด้วย ศูนย์จุด ศูนย์สองห้า เด็กๆเห็นไหมครับว่าตัวตั้งเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งตัวหารเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง เราจะต้องทำตัวหารให้เป็นจำนวนนับนะครับดังนั้น เก้าจุดเจ็ด เราจึงต้องเติมศูนย์นะครับ ให้จำนวนตำแหน่งทศนิยมเนี่ยเท่ากับตัวหาร จากนั้นเราจึงทำตัวหารให้เป็นจำนวนนับนะครับสามตำแหน่งคูณด้วยอะไรครับ คูณด้วย หนึ่งพัน ทศนิยมจะเลื่อนทางขวาสามตำแหน่งนะครับก็จะเป็นยี่สิบห้า ต่อไปตัวตั้งก็ต้องคูณด้วย หนึ่งพัน เหมือนกันทศนิยมก็จะเลื่อนทางขวาสามตำแหน่งก็จะเป็น เก้าพันเจ็ดร้อย จากนั้นเราก็นำไปตั้งหารแบบนี้เลยครับ แล้วเราก็หารไปทีละหลัก ยี่สิบห้าไปหารเก้าในหลักพัน ได้เท่าไหร่ครับ ได้ศูนย์ใช่ไหมครับแล้วก็ใส่ศูนย์ในหลักพัน แล้วเราก็กระจายเก้าในหลักพันไปรวมกับเจ็ดในหลักร้อยก็จะเป็นเก้าสิบเจ็ดร้อยใช่ไหมครับ เราก็นำยี่สิบห้านะครับไปหาจำนวนมาคูณว่าคูณแล้วได้ใกล้เคียงเก้าสิบเจ็ดมากที่สุดเลยครับ นั่นก็คือ ลองดูว่าสามคูณกับยี่สิบห้าได้เจ็ดสิบห้าใช่ไหมครับถ้าเอายี่สิบห้าคูณสี่ล่ะ หนึ่งร้อยก็เกินใช่ไหมครับ เกินไม่ได้นะครับแต่เราจะเอาจำนวนที่ใกล้เคียงและมากที่สุดนะครับ เมื่อเกินเก้าสิบเจ็ดไปเราก็ไม่ใช้สี่เราก็จะใช้สามนะครับเราก็นำสามไปใส่ที่หลักร้อยครับ และ นำเจ็ดสิบห้าไปลบออกจากเก้าสิบเจ็ดร้อย เจ็ดลบด้วยห้า ได้สองใช่ไหมครับ เก้าลบด้วยเจ็ด ก็จะได้สองตอนนี้เหลือเศษอยู่ยี่สิบสองร้อยนะครับเราก็กระจายยี่สิบสองร้อยไปรวมกับศูนย์ในหลักสิบก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบ สิบ ก็นำยี่สิบห้าไปหารสองร้อยยี่สิบ สิบได้เท่าไหร่ครับ ก็ลองอีกนะครับนำยี่สิบห้าไปหาดูว่าจำนวนใดที่คูณกับยี่สิบห้าแล้ว ได้ใกล้เคียงสองร้อยยี่สิบและไม่เกินสองร้อยยี่สิบ ถ้าเรานำยี่สิบห้าไปคูณแปดก็จะได้สองร้อย ถ้าคูณด้วยเก้าเกินแน่ๆเลยใช่ไหมครับก็คือสองร้อยยี่สิบห้า เราก็ใช้เก้าไม่ได้นะครับเราจึง ต้องใช้แปดเพราะฉะนั้นได้ผลหารเป็นแปด แปดก็นำไปใส่ที่หลักสิบนะครับของผลหาร แปดคูณกับยี่สิบห้าได้สองร้อยใช่ไหมครับก็นำสองร้อยไปลบ ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์ สองลบด้วยศูนย์ได้สองตอนนี้เหลือเศษอยู่ยี่สิบ สิบนะครับเราก็กระจายยี่สิบ สิบนี้นะครับไปรวมกับศูนย์ในหลักหน่วย ก็จะเป็นสองร้อย แล้วนำยี่สิบห้าไปหารสองร้อยครับ เด็กๆลองหารดูสิครับ ได้เท่าไหร่ครับ นะเมื่อกี้นี้เรานำอะไรนะไปคูณกันไว้ได้สองร้อยเด็กๆจำได้ไหมครับ คูณแปดยังไงครับนะเพราะฉะนั้นนำแปดนะครับไปใส่ที่หลักหน่วย ของผลหาร และ สองร้อยก็นำไปลบสองร้อยลบด้วยสองร้อยได้เท่าไหร่ครับ สองร้อยลบสองร้อยก็ได้ศูนย์ใช่ไหมครับ อ่าก็สิ้นสุดการหารแล้วเพราะฉะนั้น เก้าจุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ก็จะได้คำตอบเป็น สามร้อยแปดสิบแปด ครับงั้นเราก็จะตอบ สามร้อยแปดสิบแปด เด็กๆครับการหารทศนิยมด้วยทศนิยมเด็กๆต้องจำหลักการให้ได้นะครับว่าเราต้องทำตัวหารให้เป็นจำนวนนับตามที่คุณครูได้สอนไว้แล้วนะครับและเด็กๆก็นำไปตั้งหารแต่ที่สำคัญอย่าลืมนะครับว่าเมื่อหารแล้วเนี่ยเราจะต้องใส่จุดทศนิยมให้ตรงกับตัวตั้งที่ผลหารนะครับเด็กๆครับคณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยากมันฝึกฝนและทำบ่อยๆแล้วเด็กๆก็จะชำนาญครับ